โอ้ทำแต่ยังเลยมามืดแล้วกู มาไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ไหมเออออยว่าเขาร้อน
ครอบครัว มีห้าครอบครัว
มันเลยทำให้เหมือนแบบอารมณ์
เริ่มเลย
ร้อน
อ่ะ
อ่ะพร้อมนะครับต้องพร้อมเนาะ
ขยับเข้ามาหน่อยครับพี่บีมพี่ออยอ่ะ
อ่ะพ่อครับวันนี้
ไปร่วม
ครับผม
พามาเดินแบบเปิดตัวครบครอบครัว
วันเด็ก เป็นแบบยกครอบครัวเลยจริง
ก็จริงๆต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลนะครับที่ชวนมาร่วม งาน Central Children's Day นะครับผมก็ คือจริงๆอะตอนแรกอะเขาบอกว่าก็พาลูกชายมา
เออแต่พอดีวันนี้เป็นวันเด็กไงแล้วก็เป็นวันครบรอบแต่งงาน
ใช่ก็เลย เออ
ก็เลยคิดว่าเอาลูกสาวมาด้วยเพราะเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันต่อ
ใช่ ก็เลยคิดว่า
ๆนี้
แต่เมื่อกี้ดูสีหน้าพี่บีมดูกังวล
ว่าจะเลี้ยง
กังวลมาก
มาก เห็นได้ชัด
บนเวที
เมื่อกี้แบบ
เลยว่า ยังไงดี
มันลำบากใช่ไหมครับพี่บนนั้นอะ
นะก็ทุกสายตาจับจ้องแล้วลูกเราก็เอามืออยู่ที่หูอย่างเงี้ย
จริงๆมีคุยกันยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้แต่พี่เขาก็ทำได้ดีแต่วันนี้ก็รู้สึกว่า เสียงดังไปหน่อย
ออยคิดว่าวันนี้อาจจะแบบ อากาศร้อนด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเขาก็อยากจะแบบบ่นอยากจะถอดเสื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ก็จริงๆก่อนมาคุยกันแล้วคุยกันตั้งแต่เมื่อวานเขาก็บอกเขาอยากมาเราจะต้องทำอะไรบ้างออยก็จะบรีฟเขาไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากมาไหมอะไรเงี้ยเขาบอกเขาอยากมารู้เขาต้องเดินต้องอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้มาก็ยังแบบคึกคักอยู่เลยแต่พอข้อจริงก็คือโอ้โห
อาจจะคนเยอะครับ เออ
เออแต่ก็ปกติสำหรับคือเด็กมัน uncontrol อยู่แล้วอะค่ะ
คือแบบ ใช่จะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
แต่ว่าสีหน้าพี่บีมคือแบบ
สีหน้าพี่บีมดูกังวลมากเลยว่า
ตลอดเวลาเลยแบบปกติพี่บีมจะอะไรดิ
เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเอ้ยคนจะแบบว่ารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยกับการที่แบบว่าเขา
เกรงใจ
เออมันเกรงใจทุกคนนะงานแบบว่าคนแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือมีเด็กเดินแบบโอ้โห
เราเกรงใจ
แล้วลูกเราจะยังไง
รู้ลูกเราจะยังไงแต่ว่าอยู่
ใช่ทำไม เด็กคนอื่นเก่งจังอย่างเงี้ย
ใช่ อยู่หลังเวทีเขาก็ยืนแอบมองอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดนะครับพีพีอ่ะ
เออ แต่ว่าลูกสาว ก็ดูเหมือนว่าเป็นงานได้เลยรู้สึกว่าสามารถรับหน้าภาระแทนพี่ได้
ผมว่าลูกสาวน่าจะยังนิ่งยังไม่รู้เรื่องมากกว่า
ยังไม่รู้เรื่อง ใช่ก็แต่ก็ไม่ร้องไห้นะเออไม่ตื่นคนอะไรเงี้ยก็ช่วยแม่ได้เยอะ
ไม่ร้องไห้
อย่างนี้พี่ออยพอมันเจอสถานการณ์แบบเมื่อกี้
ค่ะ
ลูกไม่ค่อยให้ความร่วมมือนิดนึงตรงนี้เรามีวิธีแก้ยังไงบ้าง
อืมเราก็ต้องเอาแบบก็พูดกับเขาแหละแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ไหวจริงๆก็ต้องให้เขาพัก เออก็ไม่คงไม่ได้บังคับอย่างเงี้ยน้องพี่อย่างเงี้ยเขาก็จะวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบอะไรเงี้ยค่ะไม่ไหวก็ไปข้างหลังพอโอเคก็กลับมาอะไรเงี้ยแต่ก็จะแบบปล่อยให้เขาแบบเขาเรียกอะไรล่ะ
อืม
จัดการกับอารมณ์ตัวเองไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
แสดงอันนี้เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นอ่ะเอ้ยไม่ใช่เหตุการณ์สิอาการที่แบบว่าไม่ชอบเสียงดังเพิ่งมาเกิดใช่ไหม
หรือว่า
เพิ่งวันนี้เลยค่ะ
อ้าว
เพิ่งเมื่อกี้
เพิ่งเป็นวันนี้
พ่อถึงได้ร้องเพลงเบา
<laughs> ออยเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีเหมือนเขาเรียกอะไรเทคนิคการเอาตัวรอดของเขาอ่ะในข้ออ้างอะไรเงี้ยในการที่เขาอยากจะไม่ทำอันนี้ไม่ทำอันนั้นเขาก็จะมีเหตุผลของเขา
ๆก็คือมีความเป็นตัวเองสูง
มีใช่เริ่มมีความเป็นตัวเองมากขึ้นเราไปบังคับอะไรเขายากขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีก็คือบังคับอะไรไม่ได้เลย
ไอ้อย่างนี้การสื่อสารกับเขาต้องยังไงบ้างครับเพื่อที่จะ
ก็ต้องพูดเหตุผลค่ะต้องพูดแบบดีๆเอาเหตุผลเยอะๆเลยถึงแม้เขาจะ เหตุผลมันอาจจะดูฟังยากมันอาจจะเป็นเหตุผลที่เหมือนผู้ใหญ่คุยกันน่ะแต่ว่าเราก็จะคุยแบบนั้นเพื่อแบบให้เขาคุ้นชินเพราะว่าในวันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจเองหรือว่าเขามันอาจจะแบบอยู่ในสมองเขาอยู่ตรงส่วนไหนสักส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขาก็อาจจะแบบเข้าใจอะไรเงี้ย
คือพูดย้ำๆพูดไปเรื่อย
พูดย้ำๆพูดทุกวันน่ะถ้ามันมีเรื่องซ้ำๆก็จะพูดซ้ำๆเขาถึงบอกว่าแม่ขี้บ่นไง
อ่า
ไม่บ่นได้ยังไงใช่ไหมล่ะ
และใครและใครสองคนนี้ที่รู้สึกว่าฟังง่ายกว่าเข้าใจแล้วก็โอเคปฏิบัติตาม
จริงๆก็
ตอนนี้จะเป็นพี่ธีเนาะก่อนหน้านี้จะเป็นน้องพีคือก็จะสลับกัน
สลับกันแหละครับสลับกันมันเป็นบางวันวันนี้อาจจะจั่วได้น้องพี
ใช่
แต่ว่า
<laughs>
เวลาทำอะไรแบบนี้พวกเราแบบมีข้อแลกเปลี่ยนหรือว่ามีข้อต่อรองอะไรอย่างเงี้ยไหมครับแบบว่ามีของให้น้อง
ปกติ
ยื่นข้อเสนอหรือว่าอาจจะ
อะไรอย่างเงี้ยไหมมียื่นข้อเสนอไหมอะไรเงี้ย
แทบไม่มีอะครับ
ไม่มีเลย
จริงๆแทบไม่มีเพราะว่าเรา
ไม่มี
ไม่คิดว่าแบบเขาทำสิ่งนี้เพื่อเขาจะได้อันนี้อะไรเงี้ยเราไม่เคยบอกอย่างนั้นว่าแบบ
แต่ว่าเวลาเขามาเขาจะได้ของเล่นจากพี่ๆที่มาเจออยู่แล้วไงออยก็จะบอกว่าเดี๋ยวทำงานเสร็จนะเดี๋ยวเอาของ
ว่า
ได้
ขวัญมีคนเอามาให้เนี่ยแต่ว่าต้องทำงานก่อนแต่เขาก็จะรู้อยู่แล้วแหละถึงทำไม่ทำเขาก็จะได้ไง
อ๋อ
ใช่ไหม
อ่า
เขาก็จะได้
อันนี้คืออะไรทำการแสดงหรือว่า
ครับ
แต่ลูกเราเก่งนะแสดง
<laughs> แสดงเสมือนเหรอ
แสดงเสมือน
แต่ว่าสีหน้าพี่บีมอย่างเมื่อกี้ที่บอกคือค่อนข้างกังวลแล้วว่า
เป็นการแสดงเหมือนกัน
อ๋อ
แสดงเสมือนเลย
เพราะกังวลแสดงว่ากังวล
<laughs> แสดงว่ากังวลอยู่
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าการที่แม่บ่นก็คือการแสดงหรือว่าเรื่องจริง
น่าจะเรื่องจริงมั้ง
<laughs> ช็อตฟิลมาก
แต่เหมือนพี่ยังเคยพูดไว้ใช่ไหมครับว่าเหมือนแบบจะรับงานแต่ละครั้งไม่อยากให้คาดหวังเพราะอาจจะ control ไม่ได้
ใช่ครับก็จริงๆแล้ว คือมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าเป็นกับเด็กเนอะผมก็ไม่ได้แบบว่าจะสามารถแบบว่า ควบคุมเขาได้แบบให้เขาแบบเล่นได้แบบตลอดเวลาอะไรเงี้ยจริงๆอย่างวันนี้ที่ติดต่อมาคือทางเซ็นทรัลก็บอกว่าอยากให้เขาเดินแบบแบบเดินเดินกันสองคนจูงมือกันสองคน
จริงๆเขาเคยเดินแล้วนะใช่ไหมคราวที่แล้วอ่ะแล้วเอ้ยทำได้นี่อะไรอย่างงี้
เออ
อ่ะรับงานมาอ่ะไม่ทำ
<laughs>
ยังไง ลูกฉัน
เต้นด้วยอ๋อ
ใช่
ใช่
แย่งไมค์พ่อเลยแต่วันนี้ไม่เนาะ
ใช่ทำไมล่ะเห็นไหมมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือเราคาดเดาไม่
วันนี้ก็
จริงๆเรากดดันมาหลายคนคาดหวังกับว่าพอถ้าน้องพีน้องพีมาทุกคนจะต้องรู้สึกว่าความน่ารักอย่างเงี้ยแต่พอมันไม่ได้เป็นตามโจทย์
ได้อ่ะ
100% อย่างเงี้ยมันกดดันพ่อแม่
บางวันลูกเราควบคุมยากอะไรเงี้ย
ก็กดดันนะคะ เราก็รู้ว่า อาจจะเป็นแบบทั้งผู้จัดงานทั้ง แบบแฟนคลับที่มาดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบนานๆเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดแหละแต่ว่าในส่วนที่เราควบคุมไม่ได้อะบางทีมันก็อาจจะต้องแบบต้องปล่อยตามธรรมชาติแต่ก็พยายามควบคุมให้มันดีที่สุดนะตรงนั้น
แต่หลายคนรู้สึกว่าเมื่อกี้อย่างมีมปิดหูเนี่ยต้องเป็นมีมแน่นอน เพราะว่ามีท่าใหม่ออกมาแล้วเราดีใจมากหลายคนมองว่าแบบ
นะครับมันจะเป็นมีมมันจะเป็นมีมที่ดีใช่ไหม
เพราะหลายคนมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารักมันไม่ได้ดูสึกว่า contrast หรือว่าดูแบบอะไรอย่างเงี้ยเราดีใจมากกับคนที่มองในแง่บวกตลอด
อ๋อ ก็ไม่ได้ดีใจนะคะก็รู้แหละว่าเขาก็รักลูกเราโดยที่แบบพร้อมจะใจกว้างไม่ว่าลูกเราจะผิดถูกน่ารักไม่น่ารักอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมองเป็นลูกเป็นหลานเขาอะไรเงี้ยก็
แต่ว่าสุดท้ายอ่ะเราคิดว่าความเป็นพ่อแม่เราก็คือต้องสอนเขาแหละว่า
ใช่
คือจริงๆแล้วการมางานอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว่ามีเฉพาะเราเท่านั้นหรือว่าแฟนคลับที่รักหนูเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นหน้าที่ของคนจัดงานเราก็ต้องพยายามทำมาให้ดีที่สุด
อย่างนี้พอมันเกิดการอย่างนี้พอกลับบ้านไปเราต้องมีการแบบว่าประชุมไหมว่างานหน้ามันจะต้องยังไงไหมหรือว่า
ใช่
มีพูดคุยไหมครับ
ก็คุยค่ะแต่ว่าก็จะแค่บอกว่าเออวันนี้ขอบคุณนะหนูมาช่วยมามีทำงานแต่ว่าอีกนิดเดียวเองลูกถ้าหนูยิ้มแล้วหนูจะหล่อมากเลยเราจะพูดในลักษณะแบบนี้
ปกติจะพูดแบบนั้นก็คือว่า คือแค่เขามาเรามาช่วยบ้านที่บ้านอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วแหละแล้วก็ที่เหลือก็คือจะทำได้แบบอย่างที่ทุกคนต้องการอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามแบบว่า
ใช่
ให้กำลังใจเขาอะว่าถ้าเกิดทำได้มันจะดีมากเลยนะลูกอะไรอย่างเงี้ยในมุมนี้มากกว่า
แล้ว feedback จากเขาเป็นยังไงบ้างในแต่ละรอบ
เขาจะบอกว่าเขาจะทำแบบ
อ่ะฮะ
อ่าฮะ
น้องพี่อยากมา
ให้คำมั่นสัญญา
อ่ะฮะอย่างนี้
เขาจะอ่าฮะ
อ่ะฮะน้องพี่อยากมาทำงานกับมามีไหมอ่ะฮะ
อือฮะ พ่อแม่กอดคอกันนะคะ ลอง
ร้องไห้
ก็อย่างไรคนคาดบอกว่าถ้างานหน้าออก5คนน่ะค่าเหนื่อยค่านมมันจะสูง
โอ้มันสูงไหม
แต่เจ็ดหลักอย่างเงี้ยตรงนี้รู้สึกยังไงล้านหนึ่งอ่ะ
เจ็ดหลักเหรอ โอ้
อ๋อ
ไม่น่านะต้องถามคุณผจกของเราซึ่งตอนนี้บินอยู่
อ๋อ
อันไหนพี่เอ็ม
เยี่ยมหาย
พี่เอ็มหายตอนนี้น้องเหมียวมา
จริงๆหลายคนมองว่าเราก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ค่าน้ำนมก็ค่อนข้างสูงตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเหมือนว่าถ้าต้องขนาดนั้นมันจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยสำหรับพี่ออยมองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้รู้มองว่ายังไงนะคะคือไอ้สูงไม่สูงเงี้ยคือออยไม่แน่ใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ มันก็คงจะมีเหตุผลที่ทางผู้จัดเขาตกตัดสินใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ทางเราได้รับบีฟมาเราก็จะทำให้เต็มที่สุดความสามารถแหละอะไรที่แบบว่า
เรื่อง
ทำได้ช่วยได้หรือว่าทำให้มันแบบดีกว่าที่เขาคาดหวังได้ก็ยินดีที่จะทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงเรื่องงานก็คือพูดคุยกับเราได้
ใช่ใช่
แต่ก็คือคิวเราก็แน่นตลอด
ไม่แน่นค่ะยังจ้างได้อยู่
ไม่ได้ ยังได้อยู่เหรอพี่โอเค
ยังได้อยู่ค่ะ
เพราะอย่างเซ็ตแฟชั่นที่ผ่านมาที่เราถ่ายครอบครัวหลายคนวีดมากแฝดคนโต
อ่า
หล่อมากคือแค่อายุแค่นี้คือตั้งเป้าหล่อแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างหลายคนชมลูกเรา
จริงเหรอ
กับทรงผมทรงใหม่ด้วย
คือ
สู้
พี่บีมก็คือ
อ๋อแพ้ตั้งนานแล้ว
แพ้แล้ว
<laughs>
<laughs> ยอมยอมยอมให้ลูก
เอาไป
จริงตอนไปถ่ายก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับแค่ว่ามันเป็นงานถ่ายรูปของแบบครอบครัวที่อยู่แล้วก็อยากจะเก็บไว้แล้วอีกอย่างหนึงคือลูกสาวก็เพิ่งเริ่มเดินได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแบบรู้สึกว่าเขาน่ารักดีช่วงนี้น่าจะถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนั้นก็เตรียมเสื้อผ้าไป ก็ดีครับรู้สึกว่ามันเป็นทีมเป็นแบบว่าคือเก็บความน่ารักไว้กับตัวเราเองอะก็
อืม
ขอบคุณมากๆที่ทุกคนเข้ามาดูแล้วก็ให้มาให้กำลังใจที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างคุณแม่รู้สึกไงว่าหลายคนชมว่าลูกเราหล่อ
อ่า
เราดีใจไหมหรือว่าเราเกิดความห่วงแล้วว่า
อ๋อ ลูกหล่อก็ต้องดีใจนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าลูกเราหล่อที่สุดในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยโอเคเขาก็หน้าตาใช้ได้แหละหน้าตาใช้ได้ แต่ว่านิสัยเราก็ต้องดูด้วย <laughs> ใช่ไหม
เอา บอกให้ก่อนบอกให้แจ้งให้ทราบก่อน
บอกแจ้งให้ทราบก่อน
จะให้ทราบคืออย่างนี้
อย่าคาดหวัง
ว่าลูกเราเป็นอย่างนี้
คือเราเขาเรียกว่าไงล่ะ คือสมมติในอนาคตลูกเราเขาแบบ อาจจะหล่อหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
แต่เราต้องปลูกฝังข้างในเขาไงคือมันก็ต้องแบบควบคู่กันไปอะไรเงี้ยคือเอาอยากให้ลูกเป็นคนน่ารักมากกว่าอยากให้เขาเป็นคนน่ารักอยากให้เขาเป็นคนแบบมีน้ำใจอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องความหล่อ
แม่ห่วงมาแม่ห่วงมาเหมือนแม่คนอื่นเขาที่มีลูกชาย
ตอนนี้ยังไม่ไงเพราะเขายังเด็กเรายังอยู่ในอุ้งมือของเราอยู่
เคยจินตนาการภาพ
แต่เขาพูดอยู่ตลอดนะเขาจะแบบพูดอยู่ตลอดอะ
เคยจินตนาการไหมคะพี่ออย
ว่าพูดว่า
จะเริ่มห่วงตั้งอายุเท่าไหร่ดี
เคย
เขาพูดอะไรพี่บีพี่ออยพูดอะไรบ้าง
พูดถึงอะไรแบบเวลาแบบอุ้ยถ้าอีกหน่อยมีลูกสาว
ถ้ามีผู้
บ้านไหนมาแบบ
ลูกเราเอาแฟนเข้าบ้านล่ะ
เออเขาจะพูดอย่างเงี้ยเอาแฟนเข้า
เออเออเออ
ฉันก็คงจะแบบเธอดูสิดู
บ้านเนี่ย ดูแต่งตัวสิอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้คงจะเมามอยเนาะแต่ว่าพอนึกไปนึกมาจริงๆอุ้ยถึงตอนนั้นฉันก็คือเอาตัวเข้าห้องน้ำให้รอดก่อน
โอ้โห
ก็คง60อะไรอย่างเงี้ย
ตอนสมัยเธอใส่ขาสั้นมาแม่เราก็มองกันแบบอุ้ยอะไร
โอ้
เอ
เนี่ย
ย
จริงเหรอ
อ อ้าว อ้าว
<laughs>
แสดงว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกัน
เออ
ไม่เราก็แบบแซวเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแม่แซวด้วยเหรอไม่เคยรู้เลย
อ่ะพี่บีมเมื่อเช้าเพิ่งลงรูปแบบว่าครบรอบค่ะเป็นรูปแบบรับวันเด็กแล้วก็
อ๋อ เออวันนี้มันเป็นวันที่แบบว่าครบรอบแต่งงานด้วยครับ
ครบรอบแต่งงาน
ก็จริงๆอยากจะลงอะไรให้มันซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หันไปมอง
ทำไม่เป็น
<laughs> ก็ซึ้งแหละก็รู้สึกว่าแบบเออชีวิตเราแบบเราโชคดีแหละที่เรามีคู่ชีวิตที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่กันมาตั้ง8 ปีแล้วนะ
หมายถึงแต่งงานใช่ไหม
แต่งงาน
ซึ้งไหมครับพี่ออย พี่บีมตั้งใจขนาดนี้
จริงๆเขามี moment นี้ไหมหรือชมเราหรือว่าขอบคุณเราที่เกิดมาคู่กัน
ไม่มีมีตามที่เห็นตักสื่อนี่แหละค่ะ
เอาเหรอทำไมอะ
ตอนแรกว่าจะชวนไปกินคือปกติแล้วทุกปีพยายามจะไปแบบทานกันอะไรกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันนี้มันมีงานมาพอดีชนกับวันเด็กพอดี
เออ
อืม
ก็เลยว่าเอาคนไปทั้งบ้านเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวว่าจะไปกินข้าวต่ออะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นแบบ
ใช่เดี๋ยวไปกินข้าวต่อ
moment sweet แล้วกัน
เออจริงๆพี่เอาเคยคาดหวังไหมกับคำที่เมื่อกี้เหมือนที่บีมพูดเนี่ย
อืม คือถ้าสมมติว่าเขาชมเราก็คงดีใจหมายถึงว่าถ้าอยู่ดีๆก็แบบเออวันนี้เหนื่อยไหมหรือว่าเออเธอเก่งนะแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะแต่ก็ไม่ได้คาดหวัง แต่เราก็รู้อยู่แหละว่าเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือ เขาเรียกว่าไงดีล่ะคือเราทำเรารู้อะ ใครจะเห็นไม่เห็นไม่เป็นไรแต่แบบเรามันทุ้มในใจเราเรารู้ว่าเราแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เราเห็นเราเห็นเราเห็น
แต่เขาก็ชมว่าคู่ถูกคู่ยากแบบว่า
ตอนที่เขาเขียนว่าคู่ทุกคู่ยากทำไมเธอไม่เขียนว่าคู่สร้างคู่สม นาง
ดูเหมือนมันใช้ดูเหมือนมันใช้คำ
บอกว่า ก็ดีนะไม่ใช้คำว่าคู่เวรคู่กรรม
โอ้ย
ตอนที่เราอ่าน
มันดูแบบว่าเออเราแบบ
ทำไมดูเหนื่อยจัง
ฝ่าฟันด้วยกันมา
เออมันดูเหนื่อย
ไม่แต่คู่เราก็เหนื่อยตั้งแต่ก่อนที่จะมาแต่งงานอีกเหมือนต้องฝ่าแต่ละด่านมา
มันก็มีหลายเรื่องราวเพราะว่าเราคบกันมา13ปีก่อนที่จะแต่งใช่ไหมคะแล้วก็แต่งงานอีก8ปี โหก็นานเนาะเออก็มันก็จะผ่านทั้งแบบเรื่องที่แบบเรื่องหนักๆก็มีเนาะเพราะว่าเรา
อ่า
เจอกันมาขนาดนี้
เรามีประวัติศาสตร์ร่วมกันมานาน
ใช่
แต่ก็ดีครับทุกครั้งที่แบบว่ามีปัญหาอะไรเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้
ปกติวันครบรอบอย่างเงี้ยคุณคู่เรามีของพิเศษอะไรบ้างไหม สำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ยรอ
ออยก็พยายามจะหาแต่ว่าออยก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบอะไรกลัวว่าสมมติซื้อมาแล้วไม่ชอบหรือว่าซื้อมาใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะเสียได้ตังค์อีกอะไรเงี้ยเออหรือว่าใช่ก็เลยไม่ซื้อแล้วกัน
ไม่มีเลย
จบตรงนี้เลยเหรอ
จบตรงนี้
อ่ะแล้วพี่บีมก็ต้องซื้อให้พี่ออยอ่ะ
โอ้โหผม วันเกิดก็ต้องให้นะ <laughs>
อ่า
วันแต่งงานครบรอบแต่งงานก็ต้องให้อีกใช่ไหม
เขาให้กันเธออย่าพูดอย่างนี้
เขาให้กันเหรอ
เออเขาให้กัน
ก็คือพี่ออยก็ไม่ติดเหมือนกัน
ใช่
วันครบรอบเป็นแฟนก็ต้องให้อะไรอย่างเงี้ย
ตรุษจีนอีกนะแต่รัฐบาลอีกค่ะ
ตรุษจีนก็ต้องให้อย่างเงี้ยเหรอ
ตรุษจีนทวงแล้ว
เออ
ตั้งแต่ปีใหม่ถามหาโบนัส
อ๋อ
ไม่มี ก็มาหวังตรงนี้แหละ
เนี่ยก็เธอก็พูดแบบนี้ดูสิเนี่ย
วันครบรอบ
บนเวทีเมื่อกี้เราก็เหนื่อยเหงื่อออกจะหมดแล้วเนี่ยแล้วเธอจะมากดดันอะไรเราอีกเราต้องแบบเป็น
ใช่พี่ก็กดดันอีกแล้ว
กระโถนของครอบครัวนี้
โอ้ย
ลูกชายคนโต
ลูกชายคนโต
พี่ชายคนโต
ไม่แต่ถ้าถามเหมือนชาวบ้านทั่วไปเหมือนเคล็ดลับความรักที่ทำให้ยืดมาถึงขนาดเนี้ยมันต้องอยู่กันยังไงเพราะว่าตอนนี้สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมสังคมมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
เอาสำหรับคู่เราเนาะคือ บางคนนะเขาจะบอกว่าออยกับบีมอะเหมือนเป็นเพื่อนกันแต่ความรู้สึกออยอะ
อ่า
พี่ทีมา
พี่
เป็นอะไรลูกมาดูดึงกางเกงอะไรตรงนี้มาสวัสดีครับก่อน
อ้าว น้องพี เดี๋ยวนะพ่ออุ้ม น้องพีไม่อุ้ม
อ่ะพี่ทีสวัสดีครับ
ได้
อ่ะช็อต feel พ่อ
เอ้า
อ่ะ
เนี่ย
พี่ออย
โอเคอ่ะแล้วหนูมาทำไมล่ะเนี่ย ถึงไหนแล้วนะ
เคล็ดลับความ
น้องพี
อ๋อ
รักที่เราเป็นเพื่อนกัน
อ่ะคนอื่นนะเขาชอบบอกว่า
หนูจะมาทำให้พ่อเครียดอีกเหรอลูก
ออยกับบีมแบบเป็นเพื่อนกันแบบสนิทกันเป็นเพื่อนกันแต่ความรู้สึกออยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวหนูใจเย็นลูกแมวแมวแมว
ออยไม่เคย treat บีมเป็นเพื่อนเลยนะ
แม่โนโน
คือเพื่อนก็คือเพื่อนอันนี้คือแฟนคือสามี
ก็คือ
พ่ออุ้มจะได้ดูว่าทุกคนเป็นไง
ดูกันเป็นแฟนสามี
ใช่คืออะไรที่แบบสนิทกันจนเป็นเพื่อนอ่ะ
ดังไหมตอนนี้
ไม่ทำแบบนั้น
อ่า
เพราะว่าเราไม่ได้ treat เขาเป็นเพื่อนฉะนั้นไอ้อะไรที่มันทำจนแบบเป็นเพื่อนกันเนี้ยออยก็เลยไม่ได้ทำ
อ่า
แล้วก็ ยังมีความเกรงใจให้อยู่เสมออะไรเงี้ยค่ะอะไรที่แบบควรพูดไม่ควรพูดอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ มันเหมือนอัตโนมัติอ่ะ
เด็ก
อ่า
เออแล้วก็เวลาจะพูดอะไรก็จะรักษาน้ำใจกัน
ก็คือเหมือนรู้เขารู้เราจากการที่อยู่ด้วยกันมานาน
คำว่า
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือบีมเขาก็เป็นคน soft ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเย็บก่อน
แล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันอะไรที่มันแบบ
ให้คนผู้ชมคุยก่อน
ทะเลาะกันแต่เรื่องแบบไร้สาระอ่ะเออเรื่องแบบอะไรที่มันจริงจังอะเราจะช่วยกัน
อ่า
น้องพีครับอ่ะไปลูก
พี่โนโนลูกอันนี้ไม่เอา
กลับ
โอเคไหม
เดินกลับ
พี่บีมอยู่ไหนสุดท้ายแล้ว
พี่บีมล่ะพี่บีม
อ่ะไหน เคล็ดลับ
ฮะ
เค
การครองเรือน
ลองเคยคงเลย
เดี๋ยวนะ
เขาบอกว่าเราเขารักและเคารพพี่
เออรักและเคารพ
ให้เกียรติ
ไม่แต่ดูสินะพี่บีมกังวลทั้งงานเลยวันเนี้ย
<laughs>
ดูสิหน้าออกมากอ่ะ
เลิกได้แล้วเลิกกังวลเลิกกังวล
โอเคโอเค
relax ครับพี่
อ่า
สุดท้ายแล้ว
อืม คือออยก็เป็นอย่างที่เขาเป็นอ่ะมาตลอดแล้วก็ เขาเป็นคนที่แบบคอย support ได้อย่างดีแล้วก็คอยแบบให้กำลังใจเราเวลาที่แบบว่าเราแบบเราเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยเขาจะถามเขาก็จะให้แนวคิดอะไรดีๆที่แบบว่าเฮ้ยเราก็ไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับจริงๆคู่เราก็ support กันไปมาอยู่แล้วเรามองหน้ากันเราก็แทบจะรู้ว่าอีกคนหนึ่งคิดอะไรยังไงครับผมว่ามันก็เป็นพื้นฐานที่ดีในการที่แบบว่า คือสุดท้ายมันคืออยู่ที่เอาใจเขามาใส่ใจเราแหละว่าแล้วก็พยายามประคับประคองคู่ของเราไปอะไรเงี้ยครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่ออยพี่บีมเอาถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ